แปดหรือเปล่าคะ อืม ตกใจมากไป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 ตามทางของหนูไป อย่ามาอยู่แบบนี้นะลูกนะไป ไปไปตามทางของหนูไป อย่ามาแบบนี้เลยนะลูกนะ ไปนู่นไปนู่น ไปเข้าไปในป่านู่นไป ไปเออ เข้าไปในป่านะ เล่นเอาตกใจหมดเลย เอา ไหน ให้เบอร์แล้วจ้ะ ไปโทรหาเขาเลยอ๋อค่ะ พี่ยูโรป้าดาไปเก็บเลยค่ะ คุณขอบคุณนะคะพี่ยูโร เดี๋ยวจะเก็บมาทำบุญด้วยกันนี่แหละค่ะจะได้ พี่ยูโรก็จะได้บุญได้กุศลไปด้วยกันนะคะ คุณ วะวลิตบ่วลิวันบ่คะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณพี่ราตรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอดมินคุณสมรนะคะสวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษอู้ดูเขาช้ามากเลย อู้แม่ดาก็ตกใจคิดว่า คิดว่าอะไรกองอ้อนเยาะอยู่เกือบนะคะเกือบเหยียบนะคะ พอดี กระโดดข้ามไปนิดนึงนะมัน มันก็จนขดเข้าไปเลยนะมันกลัวแม่ดาเหยียบมันก็จนขดเข้าไปเลยถ้าถ้าแม่ดาไม่กระโดดข้ามนะก็ แบบว่าเหยียบเขาเต็มเต็มเลยแหละ ไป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  ขอบคุณนะคะคุณพี่สมรคุณทองแผ่วนะคะแม่ดา เจอโชคมั้งขอให้โชคดีนะค่ะสาธุสาธุนะคะ เขาบอกว่าถ้าเจอถ้าเจอเจ้างูนี้จะ โชคนะคะ เจอเล็กก็จะโชคน้อยแต่ถ้าเจอตัวใหญ่ๆก็จะโชคใหญ่ ไปได้แล้วลูกไปได้แล้วไป ไปไปเร็ว เออไปเร็ว อย่ามาอยู่ตรงนี้ไปเร็ว โอ้ยดูเขา ดูเขาสู้นะเนี่ย เขาเตรียมพร้อมสู้นะเนี่ย ไปเร็วๆ เรารีบไปเปิดประตูเงินประตูทองดีกว่า ดู ทหารองครักษ์ <laughs> ทหารองครักษ์พิทักษ์ วังปู่ เปิดประตู เงินประตูทองละ เปิดประตูรับโชคแล้ว เขาก็อาจจะเดินช้าหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะ มันอาจจะเลื้อยยากนะ ไปลูกไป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  ไปเด้อ ไป ขอให้แม่มีโชคมีลาภเด้อ ไปเข้าป่าไป ตัวน้อยอาจจะ ฝนตกก็เลยจะมานอนอาบแดดนะคะมันหนาวเนาะ ไปไปไป เขากะว่าจะมานอนอาบแดดมันหนาวฝนตก ไป เราไปทำความสะอาดกันเถอะ ฝนหยุดตกนะคะเสียงธรรมชาติเนาะ กราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งแปด สิบสามท่านนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำความสะอาด